นักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์นะคะ เดินหน้าช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกของนะคะ เพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ และการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนั้นอยู่ในพื้นที่เสี่ยงคือจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดง และได้รับวัคซีนโควิดเข็มแรกไปแล้วนะคะ เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดพี่อาร์ตเนี่ยก็เผยว่าเมื่อวาน 26 เมษายน ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แล้ว โดยเล่าว่ายังไม่มีอาการอะไรนะคะ มีแค่เมื่อยแขนกว่าเข็มแรกที่ฉีดไป ส่วนเรื่องชุด PPE ค่ะ ที่มีคนมาร่วมช่วยการบริจาคเยอะนะคะ ก็ดีใจที่หลายคนนั้นต่างเข้ามาช่วยเหลือกัน เพื่อให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ส่วนที่หลายคนเข้ามาเพื่อดราม่านะคะ เจ้าตัวนั้นก็ขอมองข้ามค่ะ
อาการฉีดวัคซีนรอบ2ก่อนค่ะพี่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ปกติทุกอย่างครับแต่แค่ปวดแขนมากกว่าเดิมนิดนึงนิดเดียวตอนนี้ปกติวันที่2ปกติละผมไม่ได้รับรองนะว่ามันจะไม่เป็นอะไรผมอาจจะมีเอฟเฟกต์ก็ได้แต่ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่แค่วันแรกคือวันแรกอาการแรกวันแรกอะฉีดไปไม่ปวดแขนไม่เป็นไรเลยแต่วันที่2อะครั้งที่2เข็มที่2ก็มีปวดแขนขึ้นมานิดนึงแต่วันนี้ก็ปกติแต่ปวดแขนเนื่องมาจากวันก่อนเพิ่งเล่นเวทไหล่ไปมันก็เลยอาจจะเหมือนอาการล้าสะสมด้วยมั้งครับแต่ว่าวันนี้ปกติแล้วก็ถ้าเป็นเหมือนในข่าวลงก็ยังไม่มีนะครับยังไม่ได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะรอดูก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับอาทิตย์นี้น่าจะครบ10,000
มานะคะ
ชุดแล้วที่ส่งออกไปครับเยอะมากครับเยอะเยอะเยอะเกินคาดผมมากเลยก่อนหน้านี้เคยคิดจะหยุดทำแล้วล่ะแต่ว่าพอดีคนในวงการหลายๆคนตอนนี้เริ่มช่วยพี่กะละแม ฟุกจิระครอบครัวคุณอุ้มลัคนาพี่หามคริสก็หลายคนครับที่ตอนนี้เริ่มมีกระแสตอบรับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทำคนเดียวแล้วก็คือมีแรงใจส่งมาช่วยด้วยหลายหลายหลายคนเอาเท่าที่ไหวครับไม่บอกว่าระยะเวลานานเท่าไหร่แต่แค่เอาที่ไหวทำแล้วเมื่อไหร่ที่มีดราม่ามากๆผมก็หยุด
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ